ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนปั้น ID นะครับ แล้วก็พูดถึงคนที่กลับมาเล่นว่าควรทำยังไงนะครับ หรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ ว่าควรทำยังไงในการเริ่มเล่น map นี้นะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ควรทำนะครับอันดับแรกเลยคือการฟาร์มนะครับ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำให้ รีบฟาร์มนะครับ รีบปลดด่านสุ่มตู้ปลดด่านมาให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับแนะนำเลย ถ้าใครจะเล่นแบบนี้แบบจริงจังนะครับ ให้เติม game pass ไปเลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีตัว VIP ที่พอเล่นได้อยู่นะครับ VIP ตัวนี้โหดนะครับตัวนี้ เวลาเราเติม game pass VIP เราจะได้เป็นตัวละครมา 1 ตัวที่เป็นตัวเราเองนะครับ base damage อยู่ที่ 110 นะครับ ถามว่าเก่งเท่าตัวไหนนะครับ เท่าตัวรับด่านที่ 2 หรือเปล่า ที่มีหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่มีนะครับ นี่เลยขอเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ นี่นะครับชิบหายแล้ว ตัวรับ base 120 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเก่งเท่าด่านนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นคราฟชนี่นะ โอ้โห ไม่ใช่นี่หว่า จำไม่ได้แล้วครับถ้าตัวครับด่านนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพี่จำไปไกลเลยนะ นี่นะครับ ตัว VIP จะเก่งเท่าตัวคราฟด่านฟุตเลยนะครับ base 110นะครับ จะเก่งพอๆกับตัวรับด่านแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ถึงแนะนำให้ เติม VIP มานะครับ หรือว่าเหมา game pass มาเลยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่กลับมาเล่นนะครับ ถ้าอยากเล่นแบบนี้จริงจังให้เหมา game pass แล้วก็ซื้อเซิร์ฟ V ด้วยนะครับ คนที่เล่นแบบ ผู้เล่นใหม่ก็ต้องซื้อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับพี่ขอข้าม step แรกไปก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้ๆอยู่แล้วนะครับ ว่าควรทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือการที่เราต้อง ฟาร์มดันนะครับฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มดันสิฟาร์มตามด่านเนี่ยเพื่อเปิดตัวนะครับ ถามว่าเวลแรกๆเนี่ยถ้าใคร DPC ไม่ถึง1ทีอย่าเพิ่งไปลงดันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากเก็บเงินให้ได้เร็วๆจริงๆเนี่ยแนะนำให้ลงดันนะครับ เวลาเราลงดันจะเท่ากับเรา AFK ฟาร์มประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ลงดัน 1 รอบเท่ากับเรา AFK 1 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้แบบตังค์เยอะในหนึ่งรอบเนี่ยก็แนะนำให้ นี่นะครับ เปิดบูธ buff เงินอะไรพวกนี้นะครับโอเค แล้วก็ ใน เดทนี้นะครับมีระบบเทรดเข้ามานี่นะครับ เทรดตัวนี้นะครับวิธีใช้คือการที่เราจะไป ซื้อเป็นระบบเป็นของเทรดนะครับ จะใช้ทั้งหมด 1,000 Time Trial Shard นะครับหรือว่าหินดัน 1,000 ชิ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยนี่นะครับนี่ปึ๊บ แล้วก็มาที่เทรดนี่นะครับเทรดดีซินนะครับรีเซนนี่นะครับ แล้วก็quest Daily Ticket โดนลดไป 1,000 อันนี้พี่ลืมบอกนะครับโอเคแต่แล้วพอเราได้ระบบ trade มานะครับ วิธีการหาตัวหาผลพวกนี้ก็เดี๋ยวมาพูดอีกทีหนึ่งเราย้อนกลับมาที่คนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ คนที่เพิ่งกลับมาเล่นควรทำยังไงนะครับ แนะนำให้ดูที่ตัวละครอันนี้ผู้เล่นใหม่ฟังไปด้วยนะครับอ่ะใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับ ตัวในคลิปนี้เป็นคลิปที่เริ่มต้นได้ดีนะครับอ่ะ คือการที่เราจะต้องดูตัวละครนะครับ ตัวละครไหนน่าเล่นบ้างนะครับ สิ่งแรกที่พี่แนะนำเลยนะครับ ให้เรารีบปลด ทุกด่านมาถึงด่าน Flame City นะครับ พอถึงด่าน Flame City เนี่ยแล้วก็หยุดก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มด่านนี้ไปยาวๆ แล้วก็ให้ได้สัก อัพด่านนี้มา 1 ตัวก็ดีนะครับ หรือว่า 2 ตัวก็ดีแต่แล้วนะครับ พอเราปลดด่านดีวายได้ก็มาหา craft ให้ full team ไปเลยนะครับสำหรับ craft ด่านหลังๆเนี่ยเก่งมากๆนะครับใครทำโชว์ full team ได้ skill DPS จะแรงมากนะครับ แต่เพราะว่า skill มันตี 12 ทีเจ้า unit ตัวเนี้ย fighter ตัวเนี้ยมันตี 12 ที skill นะครับ DPS มันจะแรงกว่าเจ้าดีวายนะ แต่ว่าถ้าเรื่อง base damage แล้วดีเฟมจะเจ้าด่านไฟอ่ะด่าน Flame City จะแพ้ด่านดีวายนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องตัว craft นะครับ ถ้าใครหาหินไม่ได้แนะนำให้ไปหา trade นะครับในดิสพี่มีช่อง trade อยู่สามารถเข้ามาได้นะครับในลิงก์ใต้ description นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราดูทีมแล้วนะครับ รีบปลดด่านมาถึงด่านที่พี่บอกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ถามว่าตัวไหนที่พอใช้ได้นะครับ พี่แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยู่ด่านแรกๆอ่ะยังแบบเพิ่งกลับหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นให้หา Mythic Shiny เล่นนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแนบนิดหนึ่งแล้วก็ผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นนะครับ ตอนนี้มีระบบตู้ talent นะครับที่สามารถอัพได้นะครับอ่ะถามว่า talent ดียังไงนะครับ คือการเสริมความสามารถให้ตัวละครเราโดยที่ไม่ต้องสุ่ม passive นั่นเองนะครับ แต่ว่า ใช้เป็นผล Mythic นะครับในการอัพ ทำไมพี่ถึงให้ใช้ Mythic Shiny ทั้งทีมนะครับ เพราะว่า Mythic Shiny จะเก่งเท่าตัวรับแบบนี้นะครับอ่ะนี่Mythic Shiny ในด่านของ Divine เนี่ยจะเก่งเท่าตัวรับธรรมดาของด่าน Flame นะครับนี่เลยเห็นไหม เดินไม่เท่ากันเลยนะครับนี่นะครับทุกด่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะด่านแรกด่าน2ด่าน3ด่าน4นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับ เรื่อง Meteor นะครับ หรือว่าเรื่องอุกกาบาตนะครับ แนะนำให้ตีนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องตีนะครับ ถ้าด่านที่เราตีไหวเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเอาผลหรือว่าเอาของที่เราได้จากอุกกาบาตไปแลกไป trade กับคนอื่นนะครับ แต่ว่าเรื่องการตีเนี่ยพี่แนะนำให้ตีในด่านที่ มี ไม่ใช่พี่จะพูดอะไรวะโทษทีนะครับ ให้ตีในด่านที่ต่ำที่สุดนะครับ สมมุติว่ามันมาด่านสุดท้ายกับด่านแรกให้ไปตีด่านแรกก่อนนะครับ เพราะว่าของที่ได้เท่ากันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ดวงที่เราจะได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ พอเราทำสิ่งที่พี่บอกเสร็จนะครับ คือการที่หา Mythic Shiny Full Team ทั้ง ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่า หรือว่า คนที่กลับมาเล่นก็ได้นะครับโอเคเสร็จแล้วก็ไปหาตัว craft นะครับไอ้พวก mythic shiny พวกนั้นเราจะสามารถนำมาต่อยอดโดยการทำเป็น craft shiny ได้นั่นเองนะครับ อันนี้พี่ขอตีก่อนนะ นี่นะครับ craft shiny นะครับจะช่องใช้หินทั้งหมด 20 หิน แล้วก็ตัว mythic shiny 5ตัวนะครับ วิธีการ craft ให้ได้ S บวกหรือว่า talent ที่แบบบวก 10 หมดเลย คือการเอาสกอร์ของทั้ง 4 ตัวนะครับ ค่า talent ของทั้ง 4 ตัวเนี่ย มาหารนะครับ เอา 4 ตัวมารวมกันแล้วก็หาร 4 นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เอาทุกตัวมารวมกัน4โทษทีไม่ใช่ 4 ตัวนะครับโทษทีนะครับ เอาทุกตัวมารวมกันเอาทุกตัวมารวมกันนะครับ แล้วก็เอาไปรวม พอเรามารวมกันเสร็จปุ๊บ5ตัวนะครับ แล้วก็ไปหาร 4 นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือการหารับนะครับตัวรับพี่แนะนำให้หาตั้งแต่ด่านสัก ไอไม่ก็ด่าน Kingdom of Four นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีตัวรับด่านแรก ๆ ได้เนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าจ้างพี่ปั้นนะครับ พี่จะปั้นตาม meta ของพี่นะครับ หรือว่าตามเวลาไม่ใช่ตามเวลาสิ ตามสิ่งที่พี่คิดว่ามันดีที่สุดนะครับ คือการที่ เราจะทำทีมให้เล่นได้นานๆ คือการปั้นตัวตาม meta นะครับ ไม่ว่า คุณจะมี DPC เท่าไหร่ก็ควรที่จะปั้นตัวตาม meta ให้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเราจะได้ไม่ตก meta แล้วก็น่าใช้ยาวๆนะครับ ไม่เสียเวลาอัพเวลนะครับ โอเค ประมาณนี้ เพราะว่าตัวในด่านหลังๆนะครับ ถึงจะมีราคาที่แพงก็จริงนะครับ แต่ว่าเรื่อง base damage เนี่ยเยอะมากนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวหรือว่าขี้เกียจเล่น F สาย AFK ก็แนะนำให้ทำเป็น craft shiny แล้วกันนะครับ craft shiny full team นะครับ เพราะว่าที่นำเป็น craft shiny แล้วเนี่ย เพราะว่าเรื่องเจ้าระบบ trade เข้ามาจะทำให้ craft shiny รับ shiny หาง่ายขึ้นนะครับ ยกเว้นตัวรับกับ DY ไม่ได้ช่วยทำให้หาง่ายขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ พอเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเริ่มทำการฟาร์มเงิน แล้วก็ดันเวล แล้วก็ไปฟาร์มเป็นเจ้า Shiny Chest นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูขอตีอุกกาบาตแป๊บหนึ่งนะครับ ถามว่า Shiny Chest ดียังไงนะครับ ให้เรามาดูที่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งข้ามไปถึงนั้นนะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มหินดันได้เยอะนะครับ ให้เรามาหาเป็น part ใหม่นะครับ ก็คือ Dragonic นี่นะครับ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว common หรือว่าตัวปกติก็ได้นะครับ เราเอามาแค่ปั๊มหินดันนะ หินดันเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้โดยการที่เจอกล่องนะครับ กล่องจะเกิดทั้งห้องกลางแล้วก็ ห้องขวานะครับ ห้องขวาสุด แต่ห้องแรกพี่ไม่ได้ลงแล้วนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจนะครับ ตอนนี้ติดเริ่มกลับไปติด All Star แล้ว <laughs> ก็จะซวยเอานะครับอ่ะทีนี้ในเมไฟพี่ก็จะ drop ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะครับ โอเค พอเราทำการ ฟาร์มหินดันเสร็จก็มาอัพเป็นค่า Shiny Chest นะครับ part ใหม่ดียังไงนะครับ เพิ่ม damage 45%นะครับ คูณเงิน 0.2 นะครับ แล้วก็คูณ drop 0.4 นั่นเองนะครับ พี่ถึงแนะนำให้ หามาไว้ full team นะครับ พอเราเจอกล่องเนี่ย ก็ให้เราเอาตัวหลัก หรือว่าตัวที่มี damage เยอะสุดเวลาใส่ในทีมนะครับ เอาไปตีมันนะครับ พอตีมันเสร็จ หลังจากที่ตีมันใกล้ตายแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นทีมเจ้าพวก Dragonic หรือว่าแม่เหล็ก3ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครหาไม่ได้เป็นแม่เหล็ก2ก็ดีก็ได้นะครับพอใช้ได้อย่า มันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะครับวิธีการล็อก passive คือการที่เรามาที่ Auto Sell ตัวนี้นะครับนี่เลย แล้วก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับก็จะมีการล็อก passive ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เป็น Solid Gold ก็เปิด Solid Gold ไว้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้เป็น Dragonic ก็เปิดเป็น Dragonic ไว้นะครับ ตรงนี้พี่แนะนำให้หานะครับสิ่งที่พี่แนะนำให้หาเลยสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับเป็น part Dragonic นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับอันที่2รองจากท้ายนะครับแล้วก็ Solid Gold เป็นรูปตัวทองเป็นก้อนทองแบบนี้นะครับไม่ใช่ก้อนขี้นะก้อนทองนะครับอ่ะ แล้วนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับนี่แม่เหล็กตัวนี้เลยนะครับแม่เหล็ก3นะครับแล้วก็เป็นเจ้าถ้าใครหาไม่ได้จริงๆก็เป็น list 3ก็ collector 2เอามาเล่นก่อนได้นะครับอย่างน้อยก็ฟาร์มได้มากกว่าเดิมนะครับการที่เราตีกล่องในดันเนี่ย แล้วเราใส่ทีม drop นะครับมันจะไม่ได้เพิ่มอัตรา drop หรือว่าโอกาส drop หินให้เรานะครับแต่จะเพิ่มเป็นจำนวน drop หินในกล่องให้เรานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็การตีกล่องในดันจะสามารถได้หินตามด่านปกติด้วยนะครับถ้าห้องนั้นเป็นด่านของด่านแรกก็จะได้หินด่านแรกนะครับแล้วเจอกล่องนะครับโอเค ถ้าเราเจอกล่องอ่ะแล้วห้องนั้นเป็นห้องด่านแรกเราก็จะได้หินเป็นด่านแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวงงกันนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับมาดูที่นี่นะครับ Time Trial Shop นะครับก็จะมีเรื่อง ค่า Shiny Change ตัวนี้นะครับใครอยากวิ่งเร็วในดันก็นี่นะครับ Trial Shop Trial Speed นะครับอ่ะนี่เลย เจ้า Shiny Change ถามว่าทำอะไรได้นะครับจะเปลี่ยนตัวปกติให้เป็น Shiny นั่นเองนะครับก็คือเวลาเราสุ่มออกตู้มาเนี่ยก็จะมีโอกาสตามเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ Shiny Change ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ stack รวมๆจะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยสำหรับพี่นะครับคือ เหมา game pass แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ quest ตามด่านนะครับนี่ quest จะเป็นตัวพวกนี้นะครับเป็น NPC มาให้เราคุยแบบนี้นะครับเวลาเราทำ quest เสร็จเราก็จะได้เป็นที่ขี่พวกนี้มานะครับอ่ะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเจ้า quest แวมไอไม่ใช่พี่จะพูดแวมไพร์เฉยเลยโทษทีนะครับ quest วาเลนไทน์ไปแวมไพร์ไงวะ quest วาเลนไทน์นะครับไม่รู้ว่าจะสามารถรับได้อยู่หรือเปล่านะครับมันจะช่วยเพิ่มค่าเงิน <coughs> เพิ่มค่าเงินให้นะครับโทษที ดีก็หนึ่งนะครับอ่ะนี่เลยมันจะเพิ่มช่วยคูณค่าเงินด้านขวาล่างนี่นะครับเหมือนเจ้า buff Solid Gold เลยนะครับหรือว่า buff เงินนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับนี่เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหรือคนที่กลับมาเล่นนะครับอ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับพอเรา มาถึง step ท้ายๆแล้วนะครับเริ่มยัดเวลไม่ขึ้นแล้วถ้าใครขี้เกียจหน่อยก็จะยัดเวลไม่ขึ้นประมาณ230นะครับมาถึงด่านท้ายแต่ว่าพี่มองว่าด่านท้ายเนี่ยอัพได้ถึง250เลยนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะอ่ะนี่นะครับแต่ว่าต้องใช้เงินเปิด max นะครับอ่ะโอเคแล้วก็นะครับเหรียญดาวนะครับเหรียญดาวแบบนี้ตอนนี้สามารถเทรดได้หรือว่าซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับใครมีตังก็ยัดให้เต็มที่นะครับกด shiny ก็ซื้อได้นะครับนี่เลยแต่จริงๆคือพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับ shiny boost นอกจากอีเวนต์ luck จะมาแล้วก็ ใส่เป็นทีม luck อ่ะพี่ลืมบอกไปนะครับ ในเกมนี้จะมีระบบทีม luck นะครับ หรือว่า Passive Lucky นั่นเองนะครับ พี่จะเรียกว่าทีม luck แล้วกันนี่นะครับ เวลาเราได้ Passive นี้มา Passive นี้ไม่สามารถสุ่มจากตู้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Passive God หรือว่า Passive ที่เป็น สีดำนะครับ จะไม่สามารถสุ่มจากตู้ได้นะครับ แนะนำให้เก็บหินทุกด่าน เวลาเราลงดันเนี่ยก็เก็บหินไว้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มเป็นตัว Legend Common หรือว่า Rare ก็ได้นะครับ มาสุ่ม part ให้ได้เป็นทีมรุ้งนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้คลิป พี่จะมีคลิป รวมสุ่มนะครับ ก็คือเอาหินทุกด่านนะครับ มาสุ่มให้ได้เป็นเจ้า part luck รุ้งนะครับ จะใช้หมดไปกี่หินนะครับอ่ะนี่พี่มีเกือบพันแล้วนะ ถ้ารวมๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไปกันไวหน่อยนะครับ ใครตามไม่ทันก็ลองย้อนไปฟังนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงพี่มาพูดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น EP ที่ 2 แล้วกันนะครับ หลังจากที่ จบ step นี้ไปก็คือหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แล้วก็ ถ้าได้ครับ full team นะครับ shiny full team หรือว่า อยากรู้ว่าทีมผมประมาณนี้ควรเปลี่ยนตัวไหนเอาตัวไหนออกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาตอบอาจจะตอบนะ ถ้าไม่ได้ตอบก็แสดงว่า YouTube มันเอ๋อนะครับ เพราะว่าบางทีพี่เข้ามา ตอบทุกคนกดหัวใจให้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามันลบคอมเมนต์พี่แล้วก็ ไม่มีหัวใจให้นะครับอ่ะพี่ก็ลงงงนะ เพราะว่าพี่ตามตอบแทบทุกคอมเมนต์นะครับเอ้ยไม่ใช่ตามตอบสิ ตามกดใจนะครับ กดใจให้แทบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับโอเค นอกจากจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ พี่รับฟาร์ม ID อยู่นะครับ ยังรับทุกวันนะอ่ะประมาณนี้จะเต็มช่วงอีเวนต์แหละอ่ะนี่นะครับ ชั่วโมงเวลาต่อชั่วโมงยังเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าพี่ยังใช้มือฟาร์มเหมือนเดิมนะครับพี่ยังไม่ใช้สคริปต์นะครับโอเค <laughs> โอเค เราอย่าไปพลาดพิงใครเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามให้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ